อ๋อสามสี่ได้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 
อ่าได้แหละ
อย่างนี้สำรองว่ะเพื่อ
อ้าวเมื่อกี้ครูให้ทุกคนออกไปเขียนตามคำบอกที่ครูบอกแล้วใช่ไหมเมื่อกี้
ค่ะ
ค่ะ เอาเมื่อกี้เราแบ่งกลุ่มเป็นสองกลุ่มใช่ไหม
ค่ะ
ใช่สองกลุ่มใช่ไหมสังเกตไหมว่ากลุ่มที่หนึ่งกลุ่มที่หนึ่งมีออกซ้ำไหมเมื่อกี้ ออกซ้ำไหมมีเพื่อนที่ว่าเขียนแล้วออกมาเขียนไหม
เออ
ออกซ้ำใช่ไหมใช่เราสังเกตเมื่อกี้เราเห็นว่าน้องนานะออกมาสองครั้งแล้วใช่ไหมเมื่อกี้สองครั้งไหมลูกใช่ออกมาสองครั้งแสดงว่าภายในกลุ่มอ่ะเราต้องช่วยกันกว่าเราจะได้มาสี่คะแนนสี่คะแนนแต่ละกลุ่มอ่ะเราต้องช่วยกัน
ค่ะ
เราต้องมีความสามัคคีกันถึงจะสำเร็จใช่ไหมคะในกลุ่มถูกไหม ถูกใช่ไหมคะค่ะเพราะฉะนั้นเมื่อกี้น้องนานะถือว่าน้องนานะช่วยเพื่อนในกลุ่มนะก็ถือว่าเป็นความดีก็ก็คือการช่วยเหลือเพื่อนอ้าวไหนใครเคยช่วยเหลือเพื่อนบ้างในห้อง อ้าวน้องนานะตอบครูซิว่าเคยช่วยเหลืออะไรเพื่อนบ้าง
ไม่ช่วยกู ลูก
แล้วรู้ได้ไงว่าไม่ช่วยเพื่อนจะตอบหนูฟังเพื่อนก่อนสิคะเอาเร็วน้องนานะยืนขึ้นเร็วคนอื่นหยุดก่อนเร็วน้องนานะตอบสิว่าน้องนานะช่วยอะไรบ้างเร็วค่ะ
ก็ ไอ้หลอกเล ย ตัวตัวเดียว
ตอบดังๆดิช่วยลูก ช่วยเพื่อนวาดรูปมาดูสิดีนะเป็นคนเก่งหากมีหากมีการช่วยเหลือเพื่อนอ่านั่งถามน้องนานะอ่าคนต่อไปเร็วใครอยากตอบครูอ่าลูกคนข้างหลังยืนขึ้นเร็ว
ช่วย ช่วยคนกวาดขยะ
ช่วยเพื่อนกวาดขยะอ่าเก่งมากเอาตบมือให้เพื่อนหน่อยเร็วเมื่อกี้เพื่อนบอกว่าช่วยเพื่อนกวาดขยะใช่ไหมอ่าใครเคยช่วยเหลืออะไรบ้าง ช่วยเหลืออะไรอีก
ช่วยเพื่อน
ช่วยเพื่อนถือน้ำอ่าเก่งมากช่วยเพื่อนถือน้ำบางทีเพื่อนซื้อน้ำมาเยอะๆอ่ะเพื่อนถือไม่ถือคือมือถือไม่ถือคือหยิบมาไม่ได้ใช่ไหมเราก็ต้องอ่าเห็นเพื่อนใช่เราก็ต้องไปช่วยถือว่าเราเป็นเด็กดีไหมการช่วยเหลือคนอื่นถือว่าดีไหม
ไปช่วย ดี
เป็นสิ่งที่ดีไหมอ้าวทุกคนฟังครูเร็วฟังครูฟังครูฟังครูน้องผู้ชายฟังครู อ่าเมื่อกี้ที่เพื่อนยกตัวอย่างไปเมื่อกี้ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีไหม
ดีค่ะ
ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีไหมการช่วยเหลือ
ดี
ใช่
ค่ะ
การช่วยเหลือไม่จำเป็นว่าเราจะต้องช่วยเหลือเพื่อนพ่อแม่เราช่วยเหลือได้ไหม
ได้ ค่ะ
ได้ไหมน้องผู้หญิงฟังครูเร็ว
ได้ค่ะ
เออได้ช่วยเหลือพ่อแม่ได้ช่วยเหลือเพื่อนช่วยเหลือใครอีก
ช่วยเหลือพี่
เออช่วยเหลือพี่ช่วยเหลือใครอีก
ช่วยเหลือน้อง
ช่วยเหลือน้องใช่ช่วยเหลือได้หมดเลยช่วยเหลือช่วยเหลือครูเราก็ช่วยเหลือได้
นะ
อ่าเดี๋ยวครู
ซ่อม
อ่าเดี๋ยวครูถามเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครูจะถามนะ
มัว เดียว
ว่า น้องมานะคะฟังครูก่อนสิคะ ค่ะเมื่อกี้ ถ้ ถ้าสมมุติว่าน้องผู้ชายคนนี้ออกไปเขียนแล้วเขียนเอาน้องชายคนนี้ออกไปเขียนแล้วเขียนไม่ถูกเขียนไม่ถูกถ้าเราอยากได้คะแนนเต็มอ่ะขอภายในกลุ่มเราอ่ะเราจะต้องทำยังไง
ไปช่วยเพื่อน
ใช่ไปช่วยเพื่อนใช่ไหมนั่นแหละคือสิ่งที่เด็กๆควรที่จะทำคือสิ่งที่ดีเพราะฉะนั้นใช่เพราะฉะนั้นเราก็ต้องจดจำสิ่งนี้ไว้การช่วยเหลือเป็นสิ่งที่ดีงามเพราะฉะนั้นเราจะต้องมีการช่วยเหลือกันนะคะ